ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นภาพทุ่งดอกไม้ค่ะทุกคนใช้เทคนิคสองสีเลยค่ะ คือสีอะคริลิกแล้วก็สีน้ำมันนะคะ ในการสร้างผลงานชิ้นนี้ ในส่วนของสีอะคริลิกค่ะ เราเลือกในส่วนของ background ค่ะ ส่วนตัวดอกไม้นะคะ เพื่อนๆพิเศษมากๆเลยค่ะ ศิลปินใช้เนื้อสีของสีน้ำมันเลยนะคะ ค่อยๆแตะนะคะ บรรจงจนเกิดเป็นรูปดอกไม้แล้วก็สีที่อยากจะได้ขึ้นมานะคะ ซึ่งมันทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูมีมิติค่ะ เพื่อนๆลองดูข้างๆเนาะก็อยากให้ดูว่ามันจะมีความนูนแล้วก็เด้งออกมานะคะ ด้วยเทคนิคของการของเนื้อสีเนี่ยค่ะหนาๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองดูรายละเอียดใกล้ๆเนาะ ความสวยงามของทุ่งดอกไม้แห่งนี้ค่ะ ในส่วนของดอกไม้นะคะ เพื่อนๆดูมันมีมิติขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยจ้วงเนื้อสี แล้วก็ปาดลงไป ปาดลงไปจนกว่าเขาจะพอใจนะคะ ให้มันเป็นดอกไม้ในสีต่างๆกันนะคะ ซึ่งมันได้อารมณ์แล้วก็ได้ภาพออกมาที่มันเป็นดอกไม้จริงๆค่ะ และภาพยังมีมิติค่ะเพื่อนๆมันดูแบบโดดเด้งออกมาค่ะ ในส่วนของกรอบจำเป็นไหมอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพราะว่าสีน้ำมันแล้วก็สีอะคริลิกเนี่ยเขามีความคงทนอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะใส่กรอบหรือไม่ใส่กรอบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่กรอบกระจกเพื่อ protect ชิ้นงานเอาง่ายๆเนาะด้วยคุณสมบัติของสีน้ำมันและก็สีอะคริลิกเนี่ยเขามีความคงทนอยู่แล้วนั่นเองค่ะทุกคน และเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออภาพมันมีความแบบนูนความแบบออกมาอย่างเงี้ยมันจะมีการแบบฉีกขาดหรืออะไรยังไงไหมนะคะ ก็บอกได้เลยด้วยตัวคุณสมบัติของสีเองเนี่ยจะไม่หลุดลอกโดยง่าย ๆนะคะ แต่นะคะ ไม่ไปดึงหรือแงะแกะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสวยงามอยู่คงทนกับเราแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานชุดนี้นะคะสำหรับตัวก้อยเองอินถึงขนาดต้องใส่แบบทุ่งดอกไม้มาเลยค่ะ มีความสวยงามค่ะ ไม่ว่าจะไม่ใส่กรอบแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นกรอบสวยๆแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามนะคะสำหรับก้อยชอบมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบก็บอกกันมาหน่อยนะคะสำหรับผลงานทุ่งดอกไม้แห่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวภาพให้ดูกันอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย